สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับกระแตน้อย Channel
สวัสดีครับบ่าวกำครับ
มามื้อนี้พาพี่น้องมากินเผาปลาค่อ ปลาค่อทาเกลือย่าง มีตำบักหุ่งพร้อม มีน้ำจิ้ม ตัวนี้น้ำจิ้มกระแตน้อยจะมากินกับปลาค่อเฮ็ดห่อเมี่ยงพี่น้อง
ผักท่านี้กับผักกาดหอมนะครับท่านี้ครับ
ได้ผักหอมแล้วก็ผักสลัด ผักสลัดมาห่อพร้อม มาค่ะ มากินนำกัน
เปิดที่ขอบนะครับ
อืมลมพัดเย็นเย็น
เอาเลยนะครับ
ข้าวเย็นก่อน
ตัวลมหนาวนะครับมื้อนี้ลมพัดแห้งๆนะครับมาเป็นบางเทื่อเนาะ
แต่น้อยเอามาไว้ทางข้างเด้อแขนสั่นแหน่ <laughs> ยื้อบ่ถึงอืมเราสิกินร้อนร้อนลมพัดเย็นจ้อย
โอ้คุณครับเนี่ยอืม
นั่น แกะๆโอ้
อืมเอา โอ้โห
ยังร้อนอยู่ตั่วพี่น้องยังร้อนร้อนอยู่อืมอืมรากผักชี
โอ้ยโอ้ลมนะครับ
ลมพัดสิหนาวหนาวอยู่จักหน่อยใส่ข้าวนำก่อนจั่งจะห่อเมี่ยงข้าวรองท้อง
นี่
ข้างนั้นยุบตำบักหุ่ง
ท่านเนี่ยมักตะมุงนะครับท่าน
อื
โอ้ลมเดี๋ยวขอโทษขออภัยนะครับเนาะนี่ก็สิลมแน่ล่ะครับอืมคือนะ
ม ลมแรง อืมงามม่วงคงสิบ่หักลงมาดอกเนาะ <laughs> อืออือ นั่นปลาค่อโตใหญ่ใหญ่อืม อืม เอาออกก่อน
ได้มาสองตัวนะครับ
ดีดีเลย
ตัวเก็ดและนวดดีครับว่า
เอาบ่
แม่
<laughs> เอา ไม่ได้มาต้องเก็บนัวดีวะ
อืม
อืม
ใจตรงกันหั่นเนาะ
อืม จิ้มน้ำจิ้มนี่ก็ได้เด้อ
อือ
แต่ว่า อาจจะบ่เผ็ด
มันบ่จวดเนาะมื้อนี้แต่น้อยมากินเผาปลาค่อนะครับมื้อนี้
โอ้ ลมแรงลมแรง อืม มาพี่น้อง ห่อเมี่ยง ห่อเมี่ยงปลาค่อ อืม
บ่ใส่ตำบักหุ่งนำตั่ว
เอาแต่อันนี้
น่ะอืม
อืม ใส่หอมสิ
ข้อยมันต้องห่อ
เอาหอม
ห่อนี่ตำบักหุ่ง
ว่าจะเอาอยู่ในหนองปลาค่อ ลมหนาว
มันหนาวครับเอาบ่ได้ <laughs>
บ่ลงหนอง <laughs>
ช่วงนี้ก็บรรยากาศก็สิหนาวเนาะครับเนาะพี่น้องทุกคนก็รักษาสุขภาพเนาะครับเนาะ
อืม จกแก้ม แก้มปลาค่อ อืม หม้องติดเกลือ
มันกินหางเนาะอืออ้อหม้องหางก็แซ่บนะแต่กระดูกสิหลาย
กระติบข้าวเอาหลีไว้ก็ยัง
มันเย็นเนาะ
เย็นแหละ หน้ายังแห้ง หน้าข้าว
โอ้ตำบักหุ่งแดงเลย สีสัน อืม
ห่อเมี่ยงต้องใส่ข้าวปุ้นนำ มันจั่งจะคัก แต่ว่าช่วงนี้งดงดก่อนกระแตน้อย กินจั่งซี้ล่ะ <laughs> อืม
อือฮึ
น่ะ ปลาดิ้นได้
อืม หางซ้ำดิ้นได้ อืมก้าง เอาหอยก้าง ไว้แต่เนื้อมัน
ทางหางก้างหลายก็เอาโลด
ว้าว
เดี๋ยวก็เอาทางนี้ อืม
ออกเป็นน้ำมันดีเนาะ ปลาค่อ น้ำมันมันหลาย
แซ่บใส่กับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน แต่ถ้าใส่กับ ใส่พริกเข้าไปอีกอะ แซ่บไปอีกอย่างหนึ่ง
อืม
อืม ต้นหอมก็เก็บใหม่ใหม่จากสวน อืม ใบใหญ่แท้ อือ
อืม
บ่มีก้างนะ
อือหือมีเนาะ ก้างใหญ่พร้อมเด้ ปลาตัวใหญ่
เจ้าเขา
มาอย่างนี้ก่อน นี่ โอ้ครับ
ตั้งแต่เขาเทิงห่อเมี่ยง
ใส่กับตำบักหุ่งโอ้
อะ
มาเอาให้ตัวนี้บ่
บัง
<laughs> คนละตัวบ่ <laughs>
<laughs> ม้างก่อนพี่น้อง อื้อหือ
ส่วนหางต้องระวังนะ ดูกหลายขนาด สีขาวๆเห็นเนื้อตัวนี้เอานะ
จักเดะว่าหม้องใดมันก้างหลาย <laughs> โอ้
<laughs> เดี๋ยวสิลองเบิ่งเพิ่นเฮ็ดงัวบ่จักเนาะ
อันนี้ติดเกล็ด อืม ฝนตกเช้าก็ลม ฝนหากะตก แต่กระแตน้อยจะไปปลูกมันล่ะ ตัดลำมันไว้ เตรียมจะไปปลูก
อืม อืม นี่เนี่ยขาวๆ
ไปใส่ภูเขาแล้วไป ลมพัด
เย็นหมดแล้วบ่
ลมพัดเจ็บเขาหา อืม
โอ้ อืออืม
อืม
อืม
ติดก้าง
อืม
ก้างหลาย ใส่ต้นหอมนำ
อืมส่วนหาง มันดีครับเบิ่ง ผิดแต่ก้างอย่างหลายครับ
พี่น้องว่าอยากเห็นวิธีทำ เอาไว้คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ลมแรง ลมพัดง่าไม้กับสังกะสีโคกคากโคกคากอยู่ อืม
ก้างหลายติ อืม
ย่อยๆเอากระดาษทิชชู่นะ
อืม
ขอกระดาษทิชชู่นะ
อืม ว่าว่าสิซดตำบักหุ่งบ่ซดเนาะ <laughs> นี่มากครับตาหุ่น อืม
ด้วยน้ำจิ้มเหนียว
อืม
อืม
อืมลม
ใส่ปลาค่อบ่เอาบ่
หือ เอาอยู่
อื
อืมอืมอืมลมครับ
ม
บ่เคยแห้งแห้งเนาะลม
ก้างก้าง เริ่มต้นมา มาต้นที่ระบาด
อืม
จิ้มเปรี้ยวหวานแต่บ่ได้ใส่ถั่วตัดพี่น้อง
ใส่ปลาค่อ
เอาอีกบ่ครับ
อืม อืมอืม
เอา อืม
อืมอืม
โอ้
โอ้กะ
อืม ปลาค่อตัวใหญ่
ก็ใส่มันดีขนาด
พลิกซ้ายพลิกขวา ลมพัดบ่แม่นว่าเย็นดีปานใดออกไปทางหนาวๆ
น้ำจุ่มมันนะ
กระดาษทิชชู่บ่
โอ้
รสเป็นยังไง
ฮะ โอ้ลม อืม นี่ครับ
เอา ได้อยู่
หืมพอแล้ว
อ่ะ
พอแล้วครับ
พอแล้วเด้อ
พอแล้วบ่จ๊ะอืม
พอแล้วโอ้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  ลมลม
อืม
เงียบไปก่อน ลมพัด อืม มันเป็นลมพัดน้ำหนอง เย็น
นี่ จะทำก่อน
เอาโลด
<laughs>
<laughs> ยุบโลด <laughs>
อืม ติดเปลือกบักนาว
สองตัวบักใหญ่ แต่สองตัวนี่บ่แม่น โลปลายบ่ โลโลกว่าโลกว่า ปลาตัวใหญ่
เปลือกบักนาว เกยุบเปลือกบักนาวนะ
อืมยุบยำใส่กันก็จั่ง
อืม
แซ่บ
ลองก่อนครับ เสื้อเสื้อเมียด้วยนี่ <laughs> อืม
<laughs> เป็นจั่งใดตำห่อ
อืม
ห่อเมี่ยงแซ่บนะ
อืมโอ้เดี๋ยวลองเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวชิมนะครับ อ๋อ โอ้ โอ้มื้อนี้ก็แซ่บครับมื้อนี้เผาปลาค่อสองตัวครับอืมกับตำบักหุ่ง เผ็ดอยู่ครับ <laughs>
กระแตน้อยก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม มื้อนี้กระแตน้อยกับบ่าวกำก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ